โอ้โห เกมนี้ ผมกดเจอไมล่า
Your team's
ตำนานเล่นเซฟิล่าป่าขึ้นกอเลียสนี่เลยตัวต้นเรื่อง <laughs> โอ้โห
Opponent's turn to pick.
เฮ้ย แล้วนี่มิง offlane โอ้โห เอาละ ตำราหลวงถูกใช้ในแรงค์กอเลียส โอ้นี่หยิบเบาดำแก้ผมเลย ดาวเขาโหดจัดเลยเนี่ย <laughs> ตัวเลยร้องแล้ว <laughs> ได้ดูชื่อฝั่งตรงข้าม carry ทั้งชีวิต ดูเนื้อจนร้อน โรมทั้งชีวิต โอ้โห แค่ชื่อก็บ่งบอกถึงความจริงจัง
Prepare to engage.
มาครับเกมนี้อยู่กันใน rank หกสิบเจ็ด ดาวนะครับ เจอดาวประหลาดประหลาดอีกแล้ว โอ้โหขนลุกเลย
Wilting and
ตอนนี้ดาวเราเนี่ย ต้นเกมจัดๆเลยนะถ้าเล่น
the circle of nature.
late game ผมบอกเลยแพ้แน่ตัวผมก็โดนแก้มด้วย ถ้าตอน ulti ปุ๊บเอาดัมฝังนี้ ulti ผมหายเลย เพราะงั้นเกมนี้ก็จะเป็นการเดินเกมแบบพิเศษนิดนึงนะครับ เพื่อให้ชนะในเกมนี้นะ เขาดัมนี่เขา up สองมานะครับ พอตัวเลนโลปุ๊บตัวเลนใส่สุดเลย ส่วนผมก็ตี creep ไปนะครับ เพื่อให้ตัวเลนสองไวๆ ไมล่านี่ฟาร์มโดยทิ้ง creep ไปตัวหนึ่งนะครับ
Time to branch out.
น่าจะอยากขึ้นไปเลนบนไวๆ ไมล่านี่เขากดมาสองคนชม offlane
Is not ready.
เกมเนี้ยห้ามยื้อไป late game ถ้า late game ปุ๊บเจอเอลโซอิกกี้กดด้วยระยะ โอ้โห
Wilting and blooming,
ไม่จ่าย damage อะ
the circle of nature.
ฟ้านี่เขาใช้ spell stun นะครับ ถ้ามีจังหวะก็เล่นเลย ชุบ หุย โดนป้อมยิงหนักกว่าเรื่องนะ โหแล้วมาอย่างเยอะ
An ally has been defeated.
ตอนนี้ trade ไปครับหนึ่งต่อหนึ่ง แต่คุ้มอยู่มั้งถ้าแบบ เดินเกมโลไม่มีอะไรมากครับ ดูว่า offlane มี flicker ไหม ถ้ามี flicker ปุ๊บ เดินขึ้นไป gank เลย โอกาสได้ kill สูง โหแล้วนี่ คุณโก้คุณวิสิตลุม donate มาให้ <laughs> ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับ
Time to branch out.
คีร่าจบบอลนะครับ โอ้โห สองหนึ่ง มิง flicker ไอ้คีร่าไปลงด้วยตึงจัด
Dragon and Slayer have appeared. Come and hide in the brush with me.
Go.
Dragon has been
อ่าตรงนี้ได้มังกรไหมครับ เปิดมาตอนนี้ถือว่าบรรยากาศดีครับ
Has been defeated.
ต้นเกมได้มังกรนี่ทำให้ บังก้านี่ลดค่อนข้างไว นี่เขาไล่ timing red ไปบูยาวๆเลยเนี่ย
Our Slayer Lane tower is under attack.
นี่คือแบบ เขาก็จะฟาร์มจบแล้วไปจบที่เพื่อนเขา แล้วให้ เพื่อนเขา
I need jungle help.
พาเดิน อารมณ์แบบมังก้าเล่นคู่กับ
No easy way to grow.
อ่า หมิงนะครับ ให้มันแข็งแกร่งขึ้นเลยมาเนี่ย การใช้ combo หมิงมังก้าเนี่ย เชื่อมาแล้ว ตอนนี้ปล่อยสจวตยืนเลยคนเดียวยาวเลย <laughs>
Yo, go with the
ปล่อยเลนไม่ได้ ครับผม
Our middle lane tower is under attack.
เชื่อในพลังของไมล่า โอ้ด้านหลังปิดเบลดัม รับสามตอนนี้
Our Slayer lane tower is under attack.
โอเคครับรอดมาได้
An enemy has been defeated.
มังกาปิด เบลดัมได้เยี่ยมเลย ไมล่าเล่นต่อครับตรงนี้ โอ้โหม้าสวนเรียบร้อย
An ally has been defeated.
โอ้โหทำไมทีมเขาแรงนะ ข้าง บนนี่
Wilting and blooming,
ตัวลิงตายครับ
the circle of nature.
หมิงโดนไล่
An ally has been defeated.
โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเกมมีกินแล้ว ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัลโลเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ และนี่พอหมิงตาย creep เลยบนเต็มๆเลย ไปรับเลนก่อนครับ ไปได้ creep
Our Slayer Lane tower is under attack.
อืม creep มาอีกชุดหมิงเข้ากลางนะอ่ะผมรับบนต่อแล้วกัน เฮ้ยสจวต
There's no
โอ้ไปอันตีใส่คีร่า น่าจะเก็บไว้
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
อ้าวโวยเฉย <laughs> ไปซ่าเองโวยเฉย ท่านว้ามันถูกออกแบบมาให้สามารถลงไปเติมใน carry ได้ตลอดเวลา แต่ว่าถ้า carry ตายไวอันนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้ว <laughs> แต่เกมนี้ผมก็ไม่กะจะเล่นกับสจวตอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันดาฟมันแข่งกับเวลา โอ้สองคน
Our middle lane tower is under attack.
ไปเพื่อน เอ้ย แปดสวย
Your team has destroyed a tower.
ทำไม่ดี
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ทีมเราได้ป้อมบนนะครับ
Amazing!
ไมล่ากับฮานากัตไปเล่นไงข้างบน เดี๋ยวผมต้องไปช่วย คือเกมนี้ปล่อยเลทมาเนี่ย ไม่มีตัวสปีดด้วย โดนกดเว็บยาวๆแน่ <laughs> ถ้าไม่รีบเล่นนะนะ
Out.
เฮ้ยแกเจ้าสุดเลยนะต้องต้องไปช่วยแล้วครับ ส่งส่งมาข้างบนส่งมาข้างบนเออต้องไปช่วยต้องไปช่วย
Beware of the brush. Beware of the brush.
เอาละครับผม
No easy way to grow.
Beware of the brush.
ทีมเขารับการเล่นบนได้นะครับ ผมรอคัดให้อยู่นะ
Beware of the brush.
Wilting bloom.
อ่ะโอเคครับได้ป้อม tier สองไว้ ทีมเขายังไม่เล่นข้างล่างอยู่เลยนะกีฬาอยู่ล่างนะครับ <laughs> มีโอกาสแล้ว มาตรงนี้ โอ้บอดำฟังมาอุ้ยขอบคุณครับ <laughs> ฟังช่วยเฉย ให้กดประตานิดนึงครับโอ้คีร่าเอ้ยโอ้โห คิวไม่ทัน เป็นงั้นถ้าได้คิวดีอาจจะได้ต่อนิดนึง ตอนนี้ผมรู้สึกว่า damage ม้ามันแรงกว่าคีร่าก็เลยขอออกของป้องกันมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นกันเวทเลย ออกมาสองชิ้นพอ ตอนนี้สกอร์ก็หกต่อหกนะครับ แต่ว่าทีมเขาดูรวนๆหน่อยๆนะ <laughs> จากการที่เราบุกเร็วนะครับ เดี๋ยวสุดก็ปล่อยสจวตฟรีเลย โอ้ข้างบนสองหนึ่งเฮ้ยคีร่าสู้ด้วย จากสีฮีโร่เมตามันค้ำคอครับ <laughs> เรียบร้อยครับปิดคีร่าได้ได้ shutdown ด้วย ตอนนี้ทีมเขาสองคนข้างล่างนะครับ บาด้ามาแล้ว ตอนนี้เราอยู่หน้าป้อมนี้อีกครั้งครับ โอ้เราม้าไปแล้ว แนวหลังสะเทือนครับ แล้ววางงี้โอ้โหแบบนี้กำหมัด
Ultimate.
Nice assist.
โอ้โห
Defeated an enemy.
มามามาคงด่าในใจ
Tower.
ฟังอย่างนี้ โอ้โห รอบที่สองแล้วแล้ว
An ally has been defeated.
ตอนนี้เดี๋ยวผมตีป้อมคนเดียวครับ ถึงจะไม่แรงมากแต่ก็ตีได้ครับ ไม่แตกก็ถอย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อืมอิกกี้
Cross the line.
ตอนนี้รู้สึกว่าขาดคนตีป้อมนะครับอยากให้ทัจจัวมาเล่นด้วยจัง ดันพอมานพอนะครับแล้วก็มาอ๋อ น่าจะได้เปรียบนะ มีคนคอยชะงักมาด้วย
Ally has been defeated.
โอ้เรามาครับไปเอาหมิงได้
An
ตรง กลางไหลเลยวะน่ะ
been defeated.
โอเคครับตัวเดินยังรอด ตอนนี้เกมทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนแรกนี่เงินนำสี่พันกับห้าพันตอนนี้การเงินนี่นำอยู่สามพันนะครับโดนไล่ตามมานะแล้วก็การเงินของคีร่านี่สูสีกับป่าทีมเรานะครับ ถือว่าคีร่านี่ฟาร์มไวเอาเรื่องเลยนะนี่โอ้โห พอแกรวยนี่แกไล่ยับเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
เปิดตาไล่ต่อครับในเดียวโอ้โห
An ally has been defeated.
ยังรอดได้ แต่ตรงนี้นี่อ่าสจวตปิงครับ แต่กี้เนี่ยเอาจริงตอนนั้นไล่คีร่าอยู่ไม่ดูเลย <laughs> อิกกี้นี่แกมุดไปแล้ว ไม่มีใครสนใจอิกกี้เลย
Dragon Lane Tower is under attack. Rally!
มาตอนนี้อีกทีมหนึ่งเสีย skill เยอะครับเดี๋ยวเอา Dark Slayer กันได้ Dark นี่น่าจะดีขึ้น
Tower is under attack.
จะได้มีตัวแทงป้อมเลยครับ ผมจะไปค้ำค้ำก็ยังไงอยู่ ค้ำไม่ค่อยไหวเดี๋ยวโดนหุบ อ่ะโอเคครับได้ Dark Slayer ไป แข่งกับเวลาในเกมนี้ <laughs> ตัวไปทำล่างครับ ผมเล่นกันสามคนยุ่งมันต่อ ตัวเลนนี่แข่งกับเรื่องครับโดนคีร่าไล่หลายรอบไม่โดนสักที
Wilting and blooming.
Dark Slayer
โซนไหมครับตรงนี้
been summoned.
การ์ดถูกปล่อยทางเลนกลางนะเดี๋ยวเอาบนกัน อ้าวแล้วกองอย่างนี้
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหแล้วบอลด้ามครับหบรอบที่สาม โอ้
Ally has been defeated.
เหมือนผมช่วยอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วถ้าจอนี่ก็ตายที่เดิมเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
ได้ไหมโอ้ไม่ได้
An enemy has been defeated.
ตัวเลนนี่ก็ไปไซด์กับคีร่านะ เฮ้ยแต่คีร่าเอาตัวเลนไม่ลงโอ้โหตึงจัง จบได้ไหมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
อ่ะแล้วคีบเข้าครับคีบเยอะด้วย ตอนนี้เหลือสองคนนะอีกกี้กับม้านะครับ ม้ามาแล้วครับ
Enemy tower.
โอ้แล้วมือไม่โดนครับเรียบร้อย <laughs> จบเกม โอ้
Double kill.
เราไม่ตีบ้านด้วยเชิญจัด ตีหน่อยครับผม
An ally has been defeated.
ตีงั้น <laughs> โอ้ ดาบดีๆ ไม่ชนะ ดาบแบบนี้ชนะเฉย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โหคุณธีรพลโดเนทให้สองร้อยเลยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เล่นไปลุ้นไปเกมนี้ เกมนี้ก็เป็นเกมไปนั่งคอนหกสิบเจ็ดดาวนะครับ ช่วงนั้นนี่โอ้โหแรงกำลังเดือดเลย เกมนี้เพื่อนร่วมทีมก็ใจหวั่นไหวครับ แต่โดยรวมก็ผ่านกันมาได้ครับ <laughs> รอดไป เกมนี้บอลดัมนี่แหมฟังได้ดี <laughs> จังหวะฟังทุกรอบนี่เอาเรื่องทุกรอบเลย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!